เด็กวัดระฆังสวยที่สุดในโลกผู้ชมเนื้อแบบ ของ ครูเอื้อผู้ชมเนื้อครูเอื้อเนื้อแบบครูเอื้อผู้ชมเนื้อพระ ทรงเป็นครูเอื้อผู้ชม พิมพ์ครูเอื้อ เนื้อพระเท่าเหมือนกันผู้ชม สวยที่สุดผู้ชมนี่ หาดูได้ยากผู้ชมนี่ พิมพ์ครูเอื้อเนื้อพระก็เหมือนกันนะผู้ชม เนื้อ นุ่มผู้ชมเนื้อนุ่ม เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชมอัดไม่เต็มท่านผู้ชม ตรงซ้ายตรงขวาตรง ข้างบนนะผู้ชมจะอัดไม่ค่อยเต็มแขนก็ไม่เต็ม ท่านผู้ชมจะธรรมชาติท่านผู้ชม เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชมเนื้อผ้าชัดเจนท่านผู้ชม หาดูได้ยากท่านผู้ชมเนื้อนุ่ม พระแท้ๆมาให้ท่านผู้ชมชม หาดูได้ยากท่านผู้ชม พระบ้านพระเก็บท่านผู้ชม เอามาเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมชม ของจริงเป็นยังไงของปลอมเป็นยังไงของแท้เป็นยังไงให้ท่านผู้ชมพิจารณา เอามาถ่ายให้ ท่านผู้ชม ศึกษาว่า เนื้อพระใช่ไม่ใช่ ธรรมชาติ เอามาให้ท่านผู้ชมชม พิจารณา ไม่ได้ไปเผยแพร่กับใคร ก็เลยมา ศึกษากัน ผู้ชม สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong 062 636 3451 จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ